สวัสดีค่ะ วันนี้จะขอ ข้ามนะคะหน้า 190 ไปก่อนนะคะ เพราะว่า มันค่อนข้างที่จะต้องแม่นสูตรคูณก่อนที่จะทำนะคะ ต้องท่องสูตรคูณคล่องสุดๆก่อนที่จะทำได้นะคะ เพราะฉะนั้นจะเก็บไว้หลังสุดเลยนะคะ หรือไว้เทอม2นะคะ ค่อยย้อนกลับมาดูเรื่องนี้นะคะ วันนี้ก็ขอมาที่ หน้า 191 นะคะ แบบฝึกหัดที่ 7.6 เป็นการพัฒนาความรู้สึกนะคะ เชิงจำนวนเกี่ยวกับการคูณ มันเป็นยังไง เรามาดูเลย เติมเครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ เครื่องหมายนี้คือมาก อันนี้คือน้อยนะ เดี๋ยวจะลืมอีกนะคะ สังเกตดีๆ โจทย์ข้อนี้ไม่ต้องคำนวณนี่ เพราะฉะนั้นง่ายสุดๆไปเลยนะคะ เรามาดูข้อที่1นะคะ วิธีการทำนะคะ ถ้าเจอโจทย์แบบนี้นะคะ ดูข้อที่1นะ 518 เหมือนกัน ตัวนี้เป็น 7 ตัวนี้เป็น 6 7 ก็ต้องมากกว่า 6 ใช่ไหม เพราะว่าการคูณเนาะ ไม่ใช่การลบ เพราะฉะนั้นก็ มากกว่าเลย <laughs> แค่นี้ค่ะ ดูอีกหนึ่งข้อ ข้อ3นะ 7,999 คูณ 2ดูตัวที่เหมือนกันนะคะ ตัวที่เหมือนครูจะใส่ สีเหลืองนะ 1 2อ้าว นี่ก็เหมือนนี่ สีนี้ก็เหมือนนี่ เพราะฉะนั้นข้อนี้เป็นไงคะ เหมือนกันก็คือเท่ากับ <laughs> ทำได้เนาะ หน้า 191 เรียบร้อยนะคะ ต่อไป หน้า 192 เติมตัวเลขแสดงจำนวนนะคะ สังเกตดีๆ โจทย์ข้อนี้มีหลายคำตอบ เลือกเติมเพียงคำตอบเดียว คืออะไรก็ได้นะคะ อะไรก็ได้ มาดูวิธีทำคล้ายกับเมื่อกี้เลย นะคะ มาดูตัวเหมือนก่อน 26 ตัวนี้ เครื่องหมายน้อยกว่า อันนี้ คือ 20 20 น้อยกว่าอะไรบ้างอะ20 น้อยกว่าอะไรบ้างอะใส่ไปเลย 21 22 23 หรือ 99 หรืออะไรก็ได้นะคะ แค่นั้นแหละ แค่นั้น ข้อที่3นะ ดูข้อที่3นะ ข้อที่3 2 เอา ขอโทษ 2,501 กับ 2,501 นี่คือความเหมือนของมันนะคะ เรามาดูตัวคูณนะคะ คูณ2แล้วมาดูเครื่องหมายนะ เครื่องหมายน้อยกว่า 2 น้อยกว่าอะไรบ้างอะตั้งแต่3ขึ้นไปอะตอบได้หมดทุกตัวเลขนะคะครู ก็ใส่เลย3 3ขึ้นจนถึงเป็นแบบ จำนวนไม่รู้จบอะ <laughs> นะคะ น่าจะทำได้เนาะ ง่ายนะคะ ง่าย แล้วไม่ต้องคำนวณด้วยนะคะ ดูแค่ความเหมือนความต่างของมัน ต่อไปหน้า 193 นะคะ สังเกตดีๆ โจทย์ข้อนี้ไม่ต้องคำนวณอีกแล้วนะคะ อีกแล้วไม่ต้องคำนวณอีกแล้ว เรียงโจทย์การคูณนะคะ ที่มีผลคูณจากน้อยไปมาก จากน้อยไปมากนะคะ น้อยไปมาก เรามาดูตัวร่วมของมันก่อนนะคะ ตัวร่วมมันคือ 32 32 แล้วก็ 32 มาดูตัวนี้ 18 13 15อะไรน้อยสุดล่ะ ก็ต้องเป็นอันนี้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นก็เป็น 32 คูณ 13 ต่อไปก็เรียงไปเลยนะคะ เรียงไปเลย ข้อ 4 นะคะ เรียงผลคูณจากมากไปน้อย เหมือนเดิมนะคะ เหมือนเดิม เหมือนเดิมก็คือดูตัวร่วมนะคะ ดูตัวร่วมว่าทุกตัวต้องมีอะไรที่เหมือนกัน อันนี้ก็คือ 84 เหมือนกัน จากมากไปน้อยเราก็ดูเลยว่าเลขไหนมากที่สุด ที่ 31 40 35 ก็ 40 มากสุดก็ใส่เลย 40 คูณ 84 แค่นี้นะคะ แค่นี้ ต่อไปก็เรียงไปนะคะ คือไม่ต้องคิดเลยนะคะ ไม่ต้องคิดเลย ไม่ต้องคำนวณเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะเรียนทั้งหมดนะคะสองเรื่องเลยนะ สองเรื่องเลยนะคะ ต่อจากหน้า 193 นะคะ ก็จะเป็นหน้า 194 นะคะ เราจะมาเรียน 2 เรื่องเลย ก็คือต่อจากเมื่อกี้นะคะ เราจะมาหาตัวที่ไม่ทราบค่านะคะ ซึ่งการหาตัวที่ไม่ทราบค่าเนี่ย มันเกี่ยวข้องกับหน้าเมื่อสักครู่นี้ที่ครูข้ามไป คือมันต้องเรียนพวกนี้ก่อน ถึงจะหาตัวไม่ทราบค่าและต้องเรียนตัวไม่ทราบค่าก่อน ถึงจะหาหน้าเมื่อกี้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็เรียนหน้านี้ไปก่อนนะ เอาละ มีปัญหาทางเทคนิคนิดนึงนะคะ ก็อันนี้นะคะ การหาตัวไม่ทราบค่าเนี่ย ก็ให้เติมตัวเลขแสดงจำนวนนะคะ ที่ทำให้การคูณนั้นถูกต้องนะคะ วิธีการทำก็คือหารนะคะ <laughs> หาร ใช่ค่ะ มันคือการหารนะคะ มันคือการหาร วิธีที่จะหาตัวไม่ทราบค่าได้ เราจะต้องหารเป็นนะคะ หารเป็น แล้วก็คูณ บางข้อก็ใช้หลักการคูณนะ เราจะเป็นการคูณแบบง่ายๆนะคะ หารแบบง่ายๆ หารดูนะ 4 คูณอะไรได้ 80 เรามาดูก่อน ดูตัวหลังก่อน 4 คูณอะไรได้ 0 4 คูณ 0 ใช่ไหม 4 คูณอะไรได้ 8 4 คูณ 2 แค่นี้นะคะ มาดูข้อ 3 ซิ 7คูณอะไรได้560อ่ะ7คูณอะไรได้0 7คูณ0เหลือ56 7คูณอะไรได้56 7 8นี้เห็นไหม ต่อไป12คูณอะไรได้144ดูสูตรคูณเลยค่ะดูสูตรคูณเลยนะคะท่องเลยนะ ท่องสูตรคูณเลยนะคะ ต่อไป อะไรคูณ40ได้240เจอ0เอา0ออกเจอ0 1ตัวเอา0ออก1ตัว4คูณอะไรได้24ตอบมานั้นแหละค่ะ ต่อไป ข้อ9 13คูณอะไรได้65เราก็ต้องนึกว่า3คูณอะไรลงท้ายด้วยเลข5บ้าง3 1เป็น3 3 2เป็น6 3 3เป็น9 3 4 2 3 5ลองเอา35คูณดูซิ3คูณ5ได้15ทด1 5 1 5เป็น6เห็นไหมเพราะฉะนั้นก็ตอบอะไรคะ ตอบ5นี่เนี่ยวิธีคิดนะคะ ต่อไปข้อ11 14คูณอะไรได้140ก็ต้องคูณด้วย อะไรคะต้องมีเลข0แน่นอนแล้ว14อย่างเงี้ย14อะไร14 0 14อะไรได้14 14 1อย่างนี้นะคะครูทำให้ดู ก็คือ13ครึ่งหนึ่งเลยนะคะครึ่งหนึ่งเลย ต่อไปข้อ13นะคะ36คูณอะไรได้108นักเรียนก็ต้องมาคิดว่า6คูณอะไรได้ลงท้ายด้วยเลข8บ้างเรามาดูสูตรคูณนะคะ6 1เป็น6 6 2 12 6 3 18อ่ะลองคูณ3ก่อนนะคะ3 6 18ทด1 3 3เป็น9เป็น10เพราะฉะนั้นจะได้108เลยก็ ตอบ3เลยนะคะ อีกด้านหนึ่งให้นักเรียนได้ทำเองนะคะให้นักเรียนได้ทำเอง เอาละ หน้า195เยอะนะเนี่ยเยอะนะแต่ก็นั่นแหละ มีวิชาเดียว <laughs> หน้า195จะทำด้านขวามือให้ดูนะคะจะทำด้านขวามือให้ดู ข้อ2นะคะ37คูณอะไรได้555มันต้องมีเลข5ใช่ไหม <laughs> เพราะ7คูณ5ได้35แต่นี่มัน500ก็ ก็ ลองอันนี้นะคะ ลองคิดนะ ถ้า370ถ้า37คูณ10ได้370ถูกไหม แสดงว่ามันต้องมากกว่า10เพราะฉะนั้นก็ลองคูณด้วย15ดู ก็เป็น37คูณ15ขีดเส้นใต้3เส้น1 2 3นี่ดูนะคะ5 7 35ทด3 5 35 18ก่อนเติมก่อนคูณเติม0 1 7ได้7 1 3ได้3ถ้าได้555ก็คือตอบเลย แสดงว่า ข้อนี้ตอบ15นะคะสมมุติฐานเป็นจริง <laughs> ต่อไปข้อที่4นะคะ31คูณอะไรได้620นักเรียนต้องเอามาเทียบกับ31ต้องเนี่ยแสดงว่ามันต้องลงท้ายด้วย0แน่ๆใช่ไหม ลงท้ายด้วย0แน่ๆนักเรียนว่ามันต้องคูณอะคูณอะไรก็ช่างแล้วลงท้ายด้วย0แน่ๆถ้าลงท้ายด้วย0นักเรียนเอา0ออก แบบนี้ แล้วนักเรียนก็เอา31คูณอะไรได้62 31คูณอะไรได้62 1คูณอะไรได้2ล่ะก็1คูณ2ไง2 1เป็น2 2 3เป็น6ถูกต้องเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ20นะ ต่อไป ข้อที่6นะคะข้อที่6สี่เหลี่ยมคูณด้วย92เท่ากับ1932เราก็ ลองคิดดูว่าถ้า92คูณ10อ่ะมันจะได้แค่900เองนะคะ อันเนี้ย มันตั้ง 1,900 มันต้อง คูณ เกิน10ใช่ไหมมันต้องเกิน10สัก20 30เลย ลองดูนะคะ92คูณ2คูณอะไรได้2 2 2 6 2 2ก็ได้ใช่ไหม2 1เป็น2ก็ได้ ลองดูนะ ลองดู21ลองดู21นะคะดูก่อน2 1เป็น2 2เติม0 2 2เป็น4 2 9 18บวก1 13ทด1ทำไมครูกะได้เป๊ะจัง <laughs> ตอบ21 ครูก็กะได้เป๊ะมาก ไม่ได้ดูเครื่องคิดเลขนะเนี่ย ข้อที่ 8 นะคะ อะไรคูณ 54 ได้ 2,160 ก็คือถ้าเราเจอ0เนี่ย เราเจอ0ตรงนี้ให้เราใส่0ตรงนี้ไว้ก่อน แล้วเราก็มาลองคิดแค่เลขนี้เนี่ย 216 นะคะ 54 คูณอะไร ได้ลงท้ายด้วยเลข6อ่ะ เราก็ดูแค่ตรงนี้ 4 คูณอะไรได้ลงท้ายด้วยเลข6 4 1 4 4 2 8 4 3 12 4 4อ่ะ ลองคูณด้วย4ดู 4 4 16 ทด 1 4 5 20 21 นั่นไง ตอบ 40 นี่ เห็นไหม ต่อไปข้อที่ 10 นะคะ 59 คูณอะไรได้ 1,300 เราก็คิดเลยว่า 59 เนี่ย ถ้ามันคูณ 10 มันจะได้ 590 แสดงว่ามันต้องคูณมากกว่า 10แสดงว่ามันต้องคูณมากกว่า 10 เพราะฉะนั้นเราตั้งไว้เลย 59 คูณ แล้วเราก็ดู 9 คูณอะไรได้ลงท้ายด้วยเลข 3 บ้าง 9 2 18 9 3 27 9 5 45 9 6 54 9 7 63เราลองคูณด้วย 17 ก่อนเนาะลองคูณด้วย 17 ก่อน 1 2 3 เส้น 9 7 63 3 ทด 6 7 5 35 บวก 6 ได้ 41 เติม 0 1 9 ได้ 9 1 5 ได้ 5 ครูว่าใช่ <laughs> ใช่จริงๆด้วย เพราะฉะนั้นก็คือตรงนี้ตอบ 17 นะคะ ต่อไปข้อ 12 นะคะ อะไรคูณ 16 ได้ 256 ถ้า 16 คูณ 10 มันได้แค่ 160 ถูกไหม เพราะฉะนั้นมันต้องมากกว่า 10 เราก็เลยคิดว่า 6 คูณอะไรได้ 6 ก็ 6 คูณ 6 อ่ะ ลองดูซิ 16 คูณ 16 ได้ 256 จริงหรือเปล่า 1 2 3 นะคะ ต้องคูณเป็นแล้วคล่องนะ เนี่ยถึงให้คล่องสุดคูณ 6 6 36 ทด 3 6 1 เป็น 6 เป็น 9 ใส่ 0 1 6 ได้ 6 1 1 ได้ 1 บวกกัน 256 เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ 16 นะคะ เอาละ ลองทำดูนะคะ ลองทำดู น่าจะทำได้มั้งข้อ 1 3 5 7 9 11 นะคะ ส่วนข้อนี้นะคะเป็นการโยงเส้นจับคู่ก็จะไม่ยาก เพราะว่ามันมีคำตอบให้นักเรียนแล้วใช่ไหม8คูณอะไรได้96อย่างนี้ก็ลองดูนะคะ61คูณอะไรได้610ง่ายมากเลยเนี่ย ก็คูณ10ไงอย่างเงี้ย ให้นักเรียนเทียบเหมือนที่ครูพูดนะคะ ถ้าเจอหน้ากันเราก็อาจจะ แบบ รู้เรื่องมากกว่านี้เนาะอันนี้เราไม่ได้เจอหน้ากันไม่ได้จี้เป็นคนนะคะ ก็วันนี้ก็อาจจะเยอะหน่อยนะคะแต่คำนวณแค่ช่วงหลังๆนะคะแล้วเราก็จะเตรียมขึ้นโจทย์ปัญหานะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ